ถ้าไม่โชคร้ายเกินไป มิดฟิลด์คนใหม่อาจไม่ต้องซื้อ สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้ก็มาว่ากันที่เรื่องราวของข่าว จริงๆ ไม่ใช่ข่าวหรอกเป็นเอ่อ article เนาะเป็นบทความมากกว่าของ Samuel Luckhurst นะครับสื่อของ Manchester Evening News ครับก็พูดถึง Kobbie Mainoo นั่นเองนะครับ จริงๆแล้วเป็นเรื่องของการวิเคราะห์นะฮะว่าเอ่อเกมของ Kobbie Mainoo เนี่ยดีขึ้นมากนะครับแล้วก็เอ่อการที่ทางรูเบน อโมริมเนี่ยปรับนะฮะมาใช้คอบบี้เมนูคู่กับมานูเอล อูกาเต้นะครับในแดนกลางเกมกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดในการอุ่นเครื่องที่ MetLife Stadium ครั้งล่าสุดที่สหรัฐเนี่ย มันทำให้เกมการเล่นของ manchesterunited นั้นดีขึ้น ไหลลื่นนะครับแก้ press สู้กับคู่แข่งได้สนุกนะครับแล้วก็ผลัดกันขึ้นไปสูงยืนต่ำนะครับในการสร้างสรรค์เกมเป็นตัวผู้เล่นที่สอดซ้อนนะครับแล้วก็คอยสร้างทางเลือกให้กับเพื่อนร่วมทีมในแดนบนด้วยนะครับซึ่งมันก็ออกมาดีมากๆนะครับซึ่งลัคเฮิร์สเขาก็เขียนมีการย้อนกลับไปเกี่ยวกับการให้สัมภาษณ์ของรูเบน อโมริมนะครับหลังจากเกมที่เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ดที่สต็อกโฮล์มนะฮะสวีเดนแบบจืดชืดศูนย์ประตูต่อศูนย์ว่า เกมนั้นเนี่ยแดนกลางของเราขาดความเร็วนะครับซึ่งมันก็น่าจะขาดความเร็วอยู่นะฮะเพราะว่าเขาใช้งานทั้งคาเซมิโร่แล้วก็บรูโน่เฟร์นันส์ลงเล่นร่วมกันนะครับซึ่งทางลัคเฮิร์สเนี่ยก็เขียนว่าสองคนนี้อายุรวมกันก็ปาเข้าไป หกสิบสาม ปีแล้วนะครับโดยโดยหลักแล้วนะครับของฟุตบอลยุคใหม่มันไม่ควรนะฮะมันไม่ควรจะเป็นคู่มิดฟิลด์ที่ มีอายุแตะเลขสามนะครับลงเล่นร่วมกันโดยเฉพาะถ้าเป็นคู่แบบคู่กลางมีแค่สองตัวไม่ใช่ระบบกลางสามหรือว่า สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับเพราะว่ามันใช้พลังงานเยอะมากฉะนั้นเนี่ยนะครับพอมันเปลี่ยนมาเป็นคู่หูหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยซึ่งก็เป็นคู่ที่ผมเนี่ยพยายามพูดมาหลาย อี พี ตั้งแต่ตอนยังไม่จบซีซั่นที่ผ่านมานะครับว่าผมอยากเห็นคู่นี้ลงเล่นร่วมกันในสภาพร่างกายที่ ฟิตเปรี้ยทั้งคู่สมบูรณ์ทั้งคู่แล้วก็ได้จูนได้ปรับแท็กติกได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วนะครับก็ถือว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยได้เรียนรู้ร่วมกันไปแล้วนะครับแล้วก็ถือว่าออกสตาร์ทคู่กันได้ดีทำงานร่วมกันได้ดีเลยนะครับผมก็เลยจั่วว่าถ้านะฮะโชคดีเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่ต้องซื้อมิดฟิลด์เพิ่มนะครับเพราะว่าทาง manchesterunited เนี่ยเขาก็ประกาศออกมาแล้วโดย Ineos ว่าจะทุ่มทุกสรรพกำลังตอนนี้นะครับไปที่กองหน้าคนใหม่เท่านั้นซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับคนที่ติดต่อกลับไปล่าสุดนะครับก็เป็นโอลิวัตกินส์ของแอสตันวิลล่าคือตัวเลือกมันก็วนไปวนมานะครับเยอเคเรสไปอาร์เซนอลแล้วนะครับแจ็คสันนะของทางเชลซีเนี่ยก็ดูแล้วเชลซีน่าจะเรียกสูงอยู่นะครับแล้วก็ไม่ใช่พวกตัวแบบ target man หรือว่าตัวลักษณะที่เป็น striker ตัวจบจริงๆจริงๆวัตกินส์ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าดูถ้าเอามาใช้งานกับแท็กติกของรูเบน อโมริมก็ดูแล้ววัตกินส์น่าจะตอบโจทย์มากกว่าการใช้แจ็คสันนั่นเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วเนี่ยถ้ากลับมาที่คู่มิดฟิลด์เนี่ยมันก็ทำให้การซื้อขายของ manchesterunited ในช่วงนี้นะครับอาจจะไม่ต้องคิดเยอะละนะครับก็คือทุ่มไปที่กองหน้าเลยคนเดียวนะครับส่วนผู้รักษาประตูอย่างเอมี่มาร์ติเนสเนี่ย คงต้องรอจังหวะวกกลับไปว่าจะเอาเมื่อไหร่เพราะว่ายื่นยืมใช่ไหมฮะแล้วแอสตันวิลล่าก็ปฏิเสธซึ่งมันก็อาจจะเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเริ่มจ่ายตั้งแต่ถูกไปหาแพงอ่ะเอออะไรประมาณนั้นน่ะนะครับคือ ไม่ไม่ไม่รีบไม่ร้อนนะครับถึงแม้ว่าเราอาจจะอยากให้รีบนะครับแต่ว่าทีมซื้อขายอาจจะคิดอีกแบบนะครับเพราะว่าเอ่ออย่างน้อยๆเนี่ยมาร์ติเนสคือเขาเป็นผู้รักษาประตู ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วนะครับไม่ต้องปรับตัวอะไรแล้วผู้รักษาประตูเนี่ยโดยรวมแล้วมันใช้เวลาในการปรับตัวกับ ทีมใหม่เนี่ย น้อยกว่าผู้เล่นคนอื่นหรือแทบไม่ต้องปรับเลยนะครับเพราะว่าคือโดยแท็กติกผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแท็กติกลงลึกอะไรพิสดารให้ผู้รักษาประตูเนี่ยนะครับเล่นมากกว่าแค่ป้องกันประตูกับต่อบอลเป็นกองหลังตัวสุดท้ายหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ผู้รักษาประตูต้องปรับจริงๆเนี่ยเวลาเจอเพื่อนร่วมทีมใหม่ผมว่าน่าจะเป็นจังหวะบิวอัพเวลาเพื่อนคืนหลังเนี่ยนะครับจะต้องรู้นิสัยใจคอเพื่อนว่าเอ้ยเซนเตอร์วันนี้เปลี่ยนจากเอ่อตัวที่เคยเล่นเนี่ยเป็นเดลิกเป็นแม็กควายนะครับเป็นโยโรเป็นเฮฟเว่นเป็นมาร์ติเนสเนี่ยนะครับคุณจะจ่ายบอลให้เขายังไงจ่ายตรงจ่ายเผื่อขึ้นหน้าขึ้นหลังพวกนี้ชอบขยับมารับบอลแบบไหนตรงนี้มันอาจจะมีความคาดเคลื่อนกันได้ในช่วงแรกๆเหมือนตอนที่อัลไทบายินดีได้โอกาสลงสนามแรกๆแล้วเราก็แพ้แพ้นิวคาสเซิลมั้งตอนนั้นเละเลยนะครับซึ่งมันตอนณตอนนั้นผมมองว่าบายินดีเนี่ยก็ไม่ถึงกับใช้เท้าแย่แบบแย่จัดๆนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องนี้ประกอบเข้าไปด้วยก็คือเรื่องของการปรับจังหวะกับเพื่อนในเกมจริงนะครับซึ่งผมมองว่ามาร์ติเนสไม่น่าจะใช้เวลาในการปรับตัวน่าจะออกแนวแบบสำเร็จรูปฉีกซองกินได้เลยนะครับเอ่ออาจจะมีแค่เรื่องนี้แหละที่ปรับนิดหน่อยส่วนเรื่องป้องกันประตูมันเป็นเรื่องฝีไม้ลายมือที่แท็กติกมันเข้าไปทำอะไรเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับคือถ้าลูกมาเซฟมหัศจรรย์มีมันก็ดีใช่ไหมอันดับแรกคือตอนนี้ต้องการโกที่ไม่พลาดก่อนนะครับไม่พลาดง่ายๆพลาดโง่ๆอย่างเงี้ยนะฮะคืออันนั้นก็จบแหละนะครับเขาก็เลยผมเลยมองว่าทีมซื้อขายเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบเน้นมากไม่ได้แบบ ต้องรีบปิดดีลทันทีก็คือไปเล่นที่กองหน้าก่อนนะครับส่วนมิดฟิลด์เนี่ยผมมองว่าถ้าไม่โชคร้ายเกินไปเนี่ยอาจจะไม่ต้องไปใช้เงินกับตรงนี้เพราะว่าใช้ทรัพยากรอย่างจำกัดในการเสริมทัพตอนนี้นะฮะก็จะมีมิดฟิลด์ตัวกลางที่สามารถลงเล่นร่วมกันได้สมมุตินะครับไม่ต้องสมมุติหรอกไอ้บรูโน่มันจองพื้นที่อยู่แล้วนะครับคือต่อให้คุนย่าลงใช่ไหมแล้วก็ตัวบนอีกตัวหนึ่งเป็นเอมบูโมนะครับพร้อมลงสนามเมื่อไหร่เนี่ยก็จะเป็นหมายเลขสิบคู่บนนะครับคงไม่มีทางอ่ะที่สองคนนั้นจะเล่นตำแหน่งที่ต่างจากนี้เพราะว่ามันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่รอใส่อยู่รอประกบอยู่นะครับ บรูโน่ก็จะต้องถอยลงมาเล่นตรงกลาง คนหนึ่งละก็จะจองพื้นที่ ทีนี้ไอ้ความเป็นทีมเวิร์กระหว่างอูกาเต้นะครับกับคอบบี้เมนูเนี่ยมันก็จะขาดหายไปเพราะมันต้องเลือกคนใดคนหนึ่งละทีนี้แหละจะเป็นจุดวัดใจจุดที่สำคัญว่า รูเบนอโมริมเนี่ยจะเลือกใครเลือกแบบไหนนะครับแล้วก็จะใช้เกมการเล่นที่แตกต่างกันแบบไหนอย่างไรตามสถานการณ์ในแต่ละแมตช์นะครับเพราะว่า บัดดี้ของบรูโน่ก็จะมีทั้งหมดสามคนหลักๆนะครับก็จะมีทั้งคอบบี้เมนูนะครับมีคาเซมิโร่นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือโทบี้คอลเลียร์นะฮะซึ่งก็เป็นดาวรุ่งนะครับถ้าเป็นเกมแบบต้องการคนสู้ฟัดนะครับก็อาจจะต้องเป็นคอลเลียร์นะครับถ้าเป็นเกมเชิงนะครับอย่างจะบอกเกมยุโรปไม่มีให้เตะแล้วนะฮะเกมลีกคัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าคาเซมิโร่ก็ก็ลงได้หรือว่าดูคู่ต่อสู้ในบางเกมที่แบบ เอ่อจะบอกไม่หนักมากก็คงยากนะเพราะว่าแมนยูเจอใครก็หนักทุกเกมนะครับตั้งแต่ฤดูกาลที่ผ่านมานะฮะแล้วก็ตัวยืนจริงๆเนี่ย คือมันจะกลายเป็นโจทย์ที่ท้าทายมันจะกลายเป็นโจทย์ที่ลำบากมากเพราะว่าถ้าผมคิดแทนนะการมีบรูโน่คนหนึ่งเนี่ยนี่ผมถึงเคยพูดว่าไม่แน่ใจว่าพูดในรายการวิทยุหรือพูดในนี้หรือเปล่าว่าการที่บรูโน่ไม่ย้ายเนี่ยบางทีมันก็เป็นเรื่องน่าหนักใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าถ้าคุณไม่ได้อยู่ต่อแล้วแมนยูได้เงินมาสักหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะฮะเอามาเล่นแร่แปรธาตุเสริมทัพทุกจุดที่ต้องการเอาแบบตลาดเดียวครบเลยเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้นะเมื่อเทียบกับเงินที่ใช้จ่ายไปตอนนี้แล้วถูกไหมซื้อคุนย่ากับเอมเบอร์โมมาเนี่ยนะครับมันก็ถ้าเกิดว่าจินตนาการย้อนหลังเป็น time machine ว่าบรูโน่ย้ายนะครับแล้วได้มาอีกหนึ่งร้อยล้านเป็นส่วนต่างจากตอนที่ซื้อนักเตะอยู่ตอนนี้ผมว่าอาจจะปิดได้ในแบบตลาดเดียวหรือว่าอีกสักหนึ่งตลาดคือจบเลยนะฮะสำหรับการเสริมทัพให้ตรงตามสเปคของรูเบนอโมริมฉะนั้นเนี่ย การที่เขาอยู่ต่อผมว่ามันก็ มันก็ส่งผลให้เกิดการจัดทัพที่ยากขึ้นเหมือนกันเพราะว่าถ้าบรูโน่ไม่อยู่นะครับมีมิดฟิลด์ตัวรับสมมติเสริมตัวรับเจ๋งๆเข้ามาสักคนเสริมตัวพลังงานเข้ามาสักคนหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็จะสามารถใช้หมุนได้หมดเลยเอาอูกาเต้อ่ะเป็นกลางสายพลังงานตัวใหม่นะครับคู่กับ อูกาเต้เนี่ยนะครับก็เป็นสายพลังทั้งคู่คือแบบเน้นแบบคู่แข่งไม่ให้ผ่านตรงกลางเลยมีตัวชะลอเกมเยอะแล้วใช้ตัว double ten กับวิงแบ็กสร้างเกมเอาอะไรแบบนี้นะครับพอมีปุ๊บเนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าเราต้องมีมิดฟิลด์ตัววางบอลจากแนวลึกตัวหนึ่งแล้วก็เกมรับเนี่ยบรูโน่เองเอ่อไม่ใช่ว่าเขาไม่ช่วยนะฮะไม่ใช่ว่าเขาไม่ทุ่มเทแต่ว่า ความสามารถในเกมรับเนี่ยมันเป็นของถนัดของเขาหรือเปล่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ที่ต้องเอ่อไต่ตรองให้ดีนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกมรับไม่ใช่เรื่องถนัดของบรูโน่นะครับคู่หูที่ลงตัวที่สุดก็น่าจะเป็นมานูเอล อูกาเต้เพราะมีทั้งความสดมีทั้งการเล่นเกมรับที่ดีด้วยนะครับแต่ถ้าเป็นคอบบี้เมนูอย่างที่ลัคเฮิร์สเขาเขียนเนี่ยแล้วผมก็ชอบคอบบี้เมนูมากนะเอ่อก็จะออกแนว ช่วยกันเคลื่อนอะ ช่วยกันเคลื่อนที่เคลื่อนบอลนะครับแต่ว่าเกมรับเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นตัวไปเตะไปตัดนะครับแต่ว่าอาจจะช่วยชะลอช่วยไล่ช่วยปิดพื้นที่นะครับเพื่อให้กองหลังเนี่ยสามเซนเตอร์แบ็กมีเวลามีเวลาเซตระบบมีเวลาที่จะเล่น organization กันแล้วก็ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นโจทย์ที่ท้าทายมากๆกับการที่บรูโน่เนี่ยต้องลงมาช่วยเกมรับช่วย press ช่วยบีบนะครับกับทางคอบบี้เมนูแล้วก็การที่ มิดฟิลด์คู่กันเนี่ยนะครับมันมีความสามารถในการเล่นเกมรับไม่สูงมากทั้งคู่เนี่ยก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายเหมือนกันการสร้างเกมรุกน่าจะไหลลื่นเพราะว่าเอาตัวรอดได้ดีทั้งคู่ในการที่จะครองบอลหมุนดึงจังหวะเอาฟาวอะไรเงี้ยเวลาโดน press นะครับแล้วก็ช่วยกันเล่นช่วยกันเคลื่อนบอลเวลา off the ball เนี่ยผมว่าทั้งคู่แจ๋วอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เกมรับเนี่ยแหละทั้งคู่จะเล่นยังไงอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆนะครับทีนี้ถ้าเป็นคู่คาเซมิโร่อันนี้ตัดเลยผมให้เป็น choice สุดท้ายเลยคือณตอนนี้นะครับไม่ได้ดูถูกพี่กันนะแต่ว่า คู่กับคอริเยอร์เนี่ยยังอาจจะดีสักกว่านะครับบรูโน่ก็สั่งงานสั่งการในฐานะกัปตันในฐานะรุ่นพี่ได้นะครับแล้วคอริเยอร์เองก็เป็นประเภทแบบมีพลังอะสายบู๊อะนะครับก็วิ่งสู้ฟัดนะครับคือช่วยให้งานของกองหลังเนี่ยเบาลงแล้วก็ช่วยให้งานของลูกพี่นะครับอย่างกัปตันบรูโน่เนี่ยก็เบาลงไปด้วยนะครับคือสามารถที่จะแต่มันอยู่ที่ว่าประเด็นคืออยู่ที่ว่าคอริเยอร์มันจะแข็งพอหรือเปล่ากระดูกมันจะถึงพอไหมที่จะทำให้รุ่นพี่เนี่ยไว้วางใจ นะครับความไว้วางใจเกิดจากอะไรครับผลงานคือถ้าคุณนะครับวิ่งวิ่งแล้วคุณได้ประโยชน์อ่ะคือไม่ได้ไม่ได้แสดงออกแค่ความทุ่มเทแต่ว่าทีมได้ประโยชน์ด้วยคือวิ่งเยอะวิ่งไล่นะครับแล้วชะลอคู่แข่งได้จริงตัดเกมได้จริงเนี่ยโอ้โหผมว่าบรูโน่เนี่ยเล่นสบายไอตัวข้างบนพวกเอ็มบูโมคุนย่าฮอยลุนนะครับหรือว่ากองหน้าตัวใหม่สักตัวซื้อเหอะนะฮะก็จะแบบเล่นกันแบบสบายใจเออก็จะต่อบอลกันแบบชิลเลยคือแบบไม่ต้องพะวงหลังอะอารมณ์ประมาณว่าแบบเรามีมิดฟิลด์ตัวรับดีๆที่เราฝากผีฝากไข้ได้อย่างเงี้ยนะครับเราก็จะสามารถเล่นได้แบบไม่ต้องพะวงว่าเฮ้ยบอลหลุดไปแล้วนะครับโดนตัดเสียกลางทางสมมตินะครับถ้าคอริเยอร์อยู่แล้วสมมติว่าเล่นได้เกมรับฝากน้องมันได้เนี่ยนะครับทุกคนอาจจะไม่ต้องวิ่งตาลีตาเหลือกแบบลนลานลงไปเพื่อช่วยน้องมันนะครับแล้วก็เวลาขึ้นก็ขึ้นไม่สุดไม่กล้าขึ้นเพราะว่ากลัวน้องมันเอาไม่อยู่อย่างเงี้ยนะครับผมว่า ตรงนี้แหละที่คอริเยอร์เป็นโจทย์ที่ท้าทายว่าจะก้าวพ้นความเป็นดาวรุ่งไหมและทำให้รุ่นพี่เนี่ยเอ่อเรียกว่าเบาใจรุ่นพี่ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าโดยโจทย์แล้วเนี่ยผมเชื่อว่า รูเบน อโมริมไม่กล้าที่จะ drop บรูโน่ออกจากทีม สิบเอ็ด คนแรกอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นความเป็นกัปตันนะครับหรือว่าเรื่องของฝีเท้านะครับเกมที่ล่าสุดที่ยิงไปสองประตูเนี่ยแม้ว่าจะเล่นไม่เนียบมากแต่คุณจะกล้าถอดคนที่ยิงในเกมคนเดียวสองประตูเนี่ยนะครับเอ่อออกเป็นตัวสำรองจริงๆเหรอนะฮะแล้วฟอร์มการเล่นก็ไม่ได้แย่ด้วยเนี่ยนะครับมันก็ออกไม่ได้อะผลงานมันก็ค้ำคออยู่ไหนจะเรื่องการเปลี่ยนใจ ไม่ย้ายไปรับเงินก้อนโตที่ซาอุดิอาระเบียอยู่ที่ใจล้วนๆน่ะคือโคตรจะรักสโมสรอยู่กับทีมต่ออีกนะครับด้วยเหตุผลทุกอย่างเนี่ยผมว่าไม่มีทางถอดบรูโน่ออกจากทีมชุดแรกได้เลยยกเว้นว่าคุณจะให้เขาพักนะฮะฉะนั้นเนี่ยคู่มิดฟิลด์จึงเป็นอะไรที่เป็นจุดที่ท้าทายนะครับ manchesterunited แล้วก็การจัดทัพของรูเบนอโมริมมากๆเลยเพราะว่า วิงแบ็กเนี่ยดอกูก็ไม่ต้องห่วงละนะครับคือห่วงอย่างเดียวคือต้อง cross บอลให้แม่นกว่านี้นะครับพละกำลังล้นเหลือมีเดียโก้เลออนเป็นตัว standby นะครับ มีลุคชอที่ไม่รู้จะเจ็บอีกเมื่อไหร่แต่ว่าก็เล่นได้นะครับแล้วก็ทางขวาเนี่ยก็มีทางอามัดเดียโลซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะครับน่าจะ drop ไอไอโลน้องรักได้บ้างแล้วนะครับแล้วก็มีดาโลเนี่ยเป็นตัวสอดแทรกเป็นตัวจะเรียกว่าแข่งขันในตำแหน่งเดียวกันนะฮะหรือว่าอามัดเนี่ยก็อาจจะสามารถสลับไปเล่นแทน double ten ข้างบนได้นะครับถ้าในกรณีที่สองคนนั้นเจ็บแบนหรือว่าต้องการที่จะหมุนเวียนหรือพักเพื่อความสดบ้างนะครับมันก็จะมีความสาระประโยชน์แล้วก็เริ่มที่จะทีมเริ่มจะผมว่าเริ่มจะขยับขยายได้เริ่มที่จะหมุนเวียนแล้วก็ หาคนคลิกลงแต่ละตำแหน่งได้ได้มากขึ้นเปลี่ยนตรงนั้นไปตรงนี้เนี่ยมันก็เริ่มที่จะทำได้นะครับฉะนั้นเนี่ยดูแล้วก็เป็นทิศทางที่ดีนะแต่ว่าถ้าคู่กลางชนะเมื่อไหร่เนี่ยนะถ้าคู่กลางเราเราเล่นแล้วมันไม่โดนบีบแล้วจนบีบแล้วต้องคายบอลทิ้งแบบมั่วๆแบบที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็เชื่อว่าน่าจะมีซีซั่นที่ดีขึ้นดูแล้วก็อาจจะโล่งอกโล่งใจมากขึ้นได้นะครับสำหรับ ซีซั่นนี้ของ manchesterunited นะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าใครคือคู่หูมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดของบรูโน่ เฟร์นันส์ในระบบของรูเบน อโมริมก็ลองคอมเมนต์กันมาแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ให้เหตุผลด้วยนะเพราะว่าผมชอบอ่านเราได้แลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็เมื่อเช้าเนี่ยนะครับมีคอมเมนต์ลักษณะ คอระฆังวอแหวนยอยักษ์นะครับเข้ามาออกแนวแบบว่าเออแซะเดี๋ยวก็ลุ้นตกชั้นอีกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขออนุญาตแจ้งนะครับว่าผมบล็อกไปแล้วนะครับไม่ตอบโต้ไม่แล้วแล้วก็แล้วก็บล็อกนะครับถามว่าเอ่อทำไมบล็อกนะครับบล็อกคนเห็นต่างหรือเปล่านะครับหรือเอ่อ ทนอ่านไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับบอกตรงๆว่าเฉยๆนะครับตอนอ่านก็เฉยๆเพียงแต่ว่าผมต้องการเป็นทั้ง ยูทูบเบอร์นะครับเป็นทั้งผู้เล่าเรื่องเป็นทั้งผู้เอาเอาข่าวมาเล่าให้ฟังแล้วก็เป็นคนที่รักษาบรรยากาศสังคมของเราด้วยนะครับคือคนที่เข้ามาแล้วก็ถ้าเกิดวัดแซะกันขำๆใช่ไหมแฟนลิเวอร์พูลแฟนแมนซิตี้แฟนเชลซีแฟนปืนอย่างเงี้ยนะครับแซวกันขำๆลุ้นแชมป์เต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยผมว่าผมโอเคนะผมก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่ว่าถ้ามีคำหยาบนะครับหรือออกแนวแบบบูลลี่นะครับดูถูกเย้ยหยันที่มันดูแล้วมันเกินพอดีแล้วก็ไม่ได้มีเนื้อหาสาระใดๆในการมาแลกเปลี่ยน ความรู้ความเห็นนะครับให้มันเกิดเอ่อเรียกว่าเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดสิ่งที่มันประเทืองปัญญาต่อการรับชมต่อการเข้าไปนั่งพูดคุยกันเนี่ยนะครับมันก็เหมือนเราเอ่อสมมุติว่าวันนี้เรานั่งดื่มด้วยกันเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าเพื่อนเนี่ยนะฮะมองต่างกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองเรื่องอะไรแล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราเราแลกเปลี่ยนกันด้วยเหตุผลแล้วก็ไม่ไปด้อยค่านะฮะสติปัญญาหรือความคิดของอีกฝ่ายนึงเนี่ยผมว่ามันก็นั่งดื่มกันได้ทั้งคืนถูกไหมแต่ถ้ามีเพื่อนคนนึงเนี่ยอยู่ดีๆก็โอ้โหทั้งสบถทั้งแซะทั้งพูดจาแย่ๆเนี่ยนะครับสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าเราทุกคนไม่เช็คบิลหนีเขาก็เป็นเขาเนี่ยที่ต้องออกจากโต๊ะไปนะผมมองแบบนั้นน่ะก็เลยแบบไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับเพราะว่ามันเป็นคอมเมนต์ที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับคือถ้าด่าแต่มีประโยชน์ซ่อนอยู่ผมก็จะใช้ตะแกรงนะครับร่อนเอาคำด่าออกแล้วเก็บเอาแต่เนื้อไว้นะครับว่าเออโอเคเนื้อหาที่เขาต้องการสื่อสารมันคือแบบนี้เออผมโอเคนะครับแต่แบบนี้นี่แบบเออมันไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมนะครับยืนยันนะไม่ต้องให้กำลังใจผมเฉยๆนะแต่ว่าแค่ชี้แจงว่าบล็อกเนี่ยไม่ได้ปิดกั้นแต่ว่ามันไม่ได้สร้างบรรยากาศที่ดีให้กับสังคมของเราเท่านั้นเองนะครับอ่ะก็ขอบคุณนะครับทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามรับชมแล้วก็ Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกันให้มาตลอดผมรู้สึกขอบคุณแล้วก็ซาบซึ้งจริงๆนะครับอ่ะส่วนวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ชวนเพื่อนมาซับด้วยนะครับแล้วก็ฝากแลกเปลี่ยนความคิดเห็นด้วยว่าคู่หูมิดฟิลด์นะครับในอุดมคติของคุณถ้าจะคู่กับบรูโน่ในระบบของรูเบน อโมริมเป็นใครและเหตุผลเพราะอะไรนะครับขอบคุณเลยล่วงหน้าเลยนะครับเดี๋ยวจะรออ่านส่วนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ